มีจริงไหมคะ เป็นคนเจ้าชู้แล้วจะเลิกเจ้าชู้ไม่มีจ้ะเจ้าชู้เป็นสันดานนะจ๊ะมันเลิกเพราะมันอยากเอาหนูจ้ะมันมาตอแหลมาตะล่อมหนูเพราะมันอยากจะกินหนูอยากจะคบกับหนูมันก็บอกว่ามันเลิกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพอมันเบื่อหนูเมื่อไหร่มันก็ไปต่อ มันก็ไปต่อมันอาจจะคบหนูไว้เป็นติดสอยห้อยตามแต่มันก็จะไปเอาคนอื่นอีกเพราะคนเจ้าชู้เป็นสันดานมันจะเจ้าชู้ไปจนแก่จนตายจ้ะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามผู้หญิงหรือผู้ชายเหมือนกันหมดนะ ผมที่ผมเล่าอ่ะผมมีแฟนเก่าคนหนึ่งเจ้าชู้ทุกวันนี้มัน40กว่าแล้วมันก็ยังเป็นผู้หญิงที่เจ้าชู้อยู่ นะผมไม่เห็นมันจะเลิกได้มันก็เปลี่ยนผัวไปเรื่อยๆสนุกสนุกเป็นคอลเลกชัน ดังนั้นคนเจ้าชู้ไม่ว่าจะเพศอะไรอ่ะเวลามันอยากได้ใครมันก็จะพูดเหมือนกันทุกคนอ่ะเวลามันเจอคนใหม่เนี่ย พี่หยุดแล้ว เกิดมาพี่ไม่เคยเจอใครเหมือนหนูเลย พี่เจอหนูแล้วพี่รู้สึกว่าชีวิตพี่มันเติมเต็มแล้วมัน fulfill ต่อไปนี้พี่จะไม่มีใครแล้วพี่จะหยุดที่หนูคนเดียวพี่รักหนูคนเดียวพี่จะทำดีกับหนูที่สุดเหมือนที่พี่ไม่เคยทำให้ผู้หญิงที่ไหนมาก่อนหนูทำให้พี่รู้สึกว่าโลกนี้รักแท้มันมีอยู่จริง หนูคือรักแท้หนูคือ destiny หนูคือโชคชะตาที่ลิขิตมาให้มาเจอพี่ หนูรู้ไหมพี่ไม่เคยพูดแบบนี้กับใครเลยหนูเป็นคนแรกจริงๆในชีวิตที่พี่พูดแบบนี้หนูคือพรหมลิขิตมันเป็น destiny จริงๆ พี่เจอหนูครั้งแรกพี่มองตาหนูพี่รู้เลยว่ามันใช่คนคนนี้แหละที่จะทำให้พี่หยุดหยุดอยู่ตรงนี้ แล้วมึงดูอีก1 ปีผ่านไปหรือบางทีอีก3 เดือนผ่านไป เวลามันได้หนูจนฉ่ำแล้วจนหมดแล้วอะจนมันไม่เหลืออะไรให้ตื่นเต้นแล้วอะแล้วมันไปเจอหนูตัวใหม่อะ มันก็จะไปบอกกับอย่างเงี้ยกับหนูตัวใหม่ แล้วหนูก็จะกลายเป็นหนูตัวเก่า หนูจะกลายเป็นหนูตัวเก่าเพราะมันก็จะไปพูดประโยคเดียวกันเนี้ยกับหนูคนใหม่ ที่ไฉไลกว่าเดิม เข้าใจยังคนเจ้าชู้มันหยุดอยู่ทุกคนแหละมันเจอใครมันก็หยุด วันนี้มันเจอหนูมันบอกว่าหยุดเดี๋ยวพออีก2 เดือนมันไปเจอคนใหม่มันก็หยุด ก่อนหน้าหนูเนี่ยประมาณ8 คน 9 คนมันก็หยุด มันบอกว่าหยุดกับทุกคน หยุดแล้วพี่หยุดแล้วพี่ไม่เจ้าชู้แล้วพี่เลิกแล้วพี่หยุดเพราะหนูเลยเนี่ยเกิดมาไม่เคยรักใครเท่าหนูเลย หนูก็ตอนนี้เป็นหนูปัจจุบันไงเดี๋ยวต่อไปหนูจะกลายเป็นหนูอดีต เพราะคอนเซปต์มันคือตามหาอดีตภรรยาในอนาคต คอนเซปต์ของคนเจ้าชู้คือตามหาอดีตภรรยาในอนาคตนะหนูนะ ดังนั้นมันหยุดกับทุกคนแหละมันเจอใครมันก็หยุดหยุด3 เดือนมั่งหยุด5 เดือนมั่งหยุด2 ปีบ้างนานหน่อยใครทนมือ ทนความระยำทนความกระล่อนของมันอาจจะหยุดได้10 ปีแต่ระหว่างที่10 ปีมันก็แวะเวียนเบี้ยบ้ายลายทางไปเรื่อยเด็ดดอกไม้ริมทางมาชมไปเรื่อย นะ แอบกินเล็กกินน้อยไปเรื่อยอะถ้าเมียโง่อาจจะคบกันอยู่ได้10ปี20ปีเพราะว่าแอบไปกินคนอื่นแล้วเมียไม่รู้ไงอ๋อคืนนี้กลับดึกนะพี่คุยงานกับหัวหน้าเนี่ยหัวหน้าประชุมกับลูกค้าต่างประเทศซูมอยู่ซูมประชุมอยู่ที่ออฟฟิศนะน้องคืนนี้พี่อาจจะกลับ5 ทุ่มเที่ยงคืนนะหนูนอนไปก่อนเลยนะ พอวันเสาร์อาทิตย์โอ้ยเจ้านายเรียกไปตีกอล์ฟเป็นการคุยธุรกิจมีลูกค้าจากสิงคโปร์เดี๋ยวพี่ไปตีกอล์ฟนะตีกอล์ฟหาอะไรละลงไปในสุกี้หม้อรวม ไม่ได้ตีกอล์ฟหรอกไปสุกี้หม้อรวม นะเจ้าชู้มันอาจจะอยู่ที่หนูนั่นแหละแต่มันไม่หยุดหรอก ปากมันบอกว่ามันหยุดที่หนูอะแต่เพราะหนูไม่รู้ไงหนูก็คิดว่ามันหยุดแต่จริงๆแล้วมันออกทุกคืนทุกเสาร์อาทิตย์อ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อยโกหกเก่งลิ้นสองแฉกลิ้นพันกันเรียบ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  <laughs> ลิ้นพันกันเรียบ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  น้ำลายกระเด็นนะ <laughs> เมียเชื่อใจไงเพราะว่าผัวป้อนหญ้าขนให้ทุกวันเมียเพลินเคี้ยวเพลินหมดเลยงบงบ ผัวบอกคืนนี้กลับดึกนะที่รักประชุมกับเจ้านายเงือบเงือบข้าผัวเงือบเงือบเคี้ยวหญ้าขนมากนะ สังเกตดูฟันล่างจะยื่นออกมาข้างหน้ามากกว่าฟันบนเพราะเคี้ยวหญ้าขนเงือบเงือบ ผัวป้อนให้ทุกวันหารู้ไหมคิดว่าผัวหยุดที่ตัวเองไงหยุดอยู่แต่ชื่อ ตัวมันไม่รู้ไปอยู่กับใคร หยุดเก่ง